Hello Hello <laughs> จะอ่อมเนื้อค่ะมื้อนี้ จะอ่อมเนื้อนะคะ จะอ่อมเนื้อค่ะก็สิเป็นเนื้อกับเนื้อติดมันเด้อค่ะ อยู่ในนี้ก็สิมีตะไคร้กับบักพริกสดนำใส่ลงไป อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ อัน อยู่ในเฟซก็มีแต่ผู้เฮ็ดอ่างเด้อค่ะ ทนบ่ไหวเนาะค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ จังหวะนี้สิปรุงลงไปพร้อมกันเลยเด้อ ใส่ข้าวคั่วค่ะ เฮ็ดบ่คือเรือนไผก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ รสดีนิดหน่อย ติดรสดีแท้เด้อนี่ ปลาร้าค่ะ อ่อมเนื้อหรือว่าขั่วเนื้อนี่ล่ะค่ะ น้ำก็สิอุจุเด้อค่ะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ น้ำอุจุค่ะ รสดีบ่พอ ชูรสนำก่อน <laughs> ย้านบ่คัก อ่ะ นิดนึง เนื้อติดมัน พวกนี้มันติดมัน ผักสิใส่มื้อนี้มีหลายแนว อันนี้เนื้อก็สิส่ำหนึ่งนะค่ะ เนื้อก็กึ่งสุกกึ่งดิบ แต่ว่าสิเอาผักลงไปเลย เพราะว่าสิบ่เฮ็ดให้เนื้อสุกหลายนะคะ บักเขือค่ะ บักเขือ ดิฉันใส่เบิดหน่วยเลยค่ะ <laughs> บ่มีการหั่นเลยเด้อค่ะ บักเขือเปราะค่ะ บักเขือเปราะกรอบๆเด้อค่ะ น้ำแห้งแล้วเติมน้ำก่อน บักเขือเปราะใส่ลงไปเบิดหน่วยเลย เดี๋ยวสิชิมมันก็ได้ค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ บ่ทันได้นัวปานใด ปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้า ก็สิบ่ให้เนื้อสุกหลายเนาะค่ะ ผักก็สิบ่สุกหลาย บักเขือก็สิส่ำหนึ่ง เฮือนติดทาง <laughs> รถแล่นไกลไปไกลมา วุ่นวันวุ่นวันอยู่ แบบเรียวๆเลยชีวิตเนี่ย ชีวิตลูกทุ่งอีหลี นอกจากบักเขือแล้วก็สิมีใบชะยานะคะ อ้าว บักเขือหน่วยหนึ่งอยู่นี่ เอาลงไป ก็สิมีใบชะยา ใบผักไทรค่ะ ใบชะยานี่ ใบชูรสนะคะ แล้วก็ใบผักอีตู่ โอ๊ย ควรไงทวนใส่ตา ปกติเนื้อเท่านี้ก็ได้แล้วเด้ แต่บักเขือมันยังแบบกรุบๆอยู่เนาะ อีกนิดนึงก่อน อีกนิดนึงก่อน อ่อมแบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะมื้อนี้ ใส่ใบชะยาลงไป อีตู่และผักไทรลงไป ตลบสองสามเทื่อค่ะ เป็นคนที่บ่มักให้ผักเปื่อยเด้อค่ะ นี่ <laughs> ง่ายบ่ เป็นคนมักกินผักประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ง่ายบ่ค่ะ นี่ แต่คันเฮ็ดให้ผู้เฒ่าต้องให้ผักเปื่อยกว่านี้เด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมเนื้อจ้า อ่อมเนื้อ เดี๋ยวปิดไฟก่อน อ่อมเนื้อจ้า อ่อมก็บ่เป็นอ่อมหรอกว่ามีน้ำให้ซดนำ นี่ใส่บักเขือเป็นหน่วยเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมากินกันเนาะค่ะ แลงนี้เนาะ
ก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อ่อมเนื้อติดมันใส่บักเขือหน่วยของเฮาค่ะ ผักบ่เปื่อยเด้อค่ะ กรุบๆ แซ่บคือหยังนี่ค่ะ น้ำอ่อมก็นัวๆ ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ